หิมะแรกของปีโปรยปรายลงทั่วจวนตระกูลเซี่ย เซี่ยหลันยืนมองลานหิมะด้วยสีหน้าเรียบสงบ นางไม่รู้เลยว่าราชโองการกำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิต น้องสาวเซี่ยอิงยืนอยู่ด้านหลัง แววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เมื่อข่าวการแต่งงานกับท่านอ๋องถูกประกาศ หิมะขาวก็ไม่อาจปิดบังความริษยาในใจนางได้ หิมะยังตกไม่หยุดในเช้าวันถัดมา เซี่ยอิงฝึกยิ้มหน้ากระจก ซ่อนความคับแค้นไว้ภายใต้ท่าทีอ่อนหวาน ขณะที่เซี่ยหลันเย็บชุดแต่งงานอย่างเงียบงัน เสียงเข็มแทงผ้าดังท่ามกลางความหนาว ความต่างของสองพี่น้องชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อหิมะทับซ้อนหนาขึ้นเรื่อยๆ วันที่ท่านอ๋องเย่หลินมาเยือน จวนถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน สายตาเขาหยุดอยู่ที่เซี่ยหลันเพียงครู่เดียว แต่กลับลึกซึ้ง เซี่ยอิงมองภาพนั้นจากระเบียงสูง ความอิจฉาแทรกซึมเหมือนลมหนาวที่กัดผิว หิมะตกหนักขึ้นราวกับตอบรับความรู้สึกในใจนาง ในลานหิมะ เซี่ยอิงแซงลื่นล้มต่อหน้าท่านอ๋อง เซี่ยหลันรีบเข้าประคองอย่างเป็นห่วง ความอบอุ่นเล็กน้อยนั้นกลับทำให้น้องสาวเจ็บปวด หิมะที่ตกลงมาบดบังสีหน้าที่แท้จริง แผนร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน คืนหนึ่งที่หิมะตกหนัก ข่าวลือเกี่ยวกับเซี่ยหลันแพร่ไปทั่วจวน นางถูกใส่ร้ายจนต้องกักตัวอยู่ในเรือนเล็ก ท่านอ๋องยังไม่ปักใจเชื่อ แต่ความลังเลเริ่มเกิดขึ้น หิมะขาวนอกหน้าต่างเย็นเยียบไม่ต่างจากสถานการณ์ในใจคน เซี่ยหลันใช้ชีวิตอย่างสงบในเรือนกัก หิมะก่อกรอบหน้าต่างทุกเช้า นางไม่แก้ตัวไม่โทษใคร ท่านอ๋องแอบส่งผ้าคลุมกันหนาวมาให้ ความห่วงใยนั้นถูกเซี่ยอิงเห็นเข้า ความริษยากลายเป็นไฟที่ยากควบคุม ท่ามกลางพายุหิมะ เซี่ยอิงปลอมจดหมายใส่ร้ายพี่สาว ตัวอักษรสั่นไหวแต่ใจแน่วแน่ เมื่อจดหมายถึงมือท่านอ๋อง ความเชื่อใจเริ่มสั่นคลอน หิมะหนาปิดร่องรอยทั้งหมด ราวกับไม่มีใครรู้ความจริง การสอบสวนจัดขึ้นกลางลานหิมะ เซี่ยหลันกำนับอย่างสง่างาม นางยอมรับชะตาโดยไม่ร้องขอความยุติธรรม เซี่ยอิงแซงร้องไห้อยู่ข้างๆ ท่ามกลางหิมะที่ตกไม่หยุด ความจริงยังคงถูกฝังลึก คืนก่อนพิธี พายุหิมะรุนแรงที่สุด เซี่ยอิงตัดสินใจลงมือขั้นสุดท้าย นางผลักเซี่ยหลันลงสระน้ำแข็ง เสียงน้ำแตกดังท่ามกลางความเงียบ ท่านอ๋องได้ยินและรีบมาช่วย ชะตาของทุกคนเปลี่ยนไปในคืนนั้น เซี่ยหลันถูกช่วยขึ้นจากน้ำ เลือดผสมหิมะย้อมพื้นขาว ท่านอ๋องโกรธเกรี้ยวเมื่อหลักฐานปรากฏ เซี่ยอิงถอยหลังด้วยความหวาดกลัว หิมะยังคงตก แต่ความเท็จเริ่มพังทลายตอนที่ 11 รุ่งเช้าหลังพายุหิมะ การสอบสวนเริ่มขึ้นอย่างจริงจัง ลานวังขาวโพลนและเงียบงัน หลักฐานทีละชิ้นถูกนำออกมา เซี่ยอิงเริ่มสั่นไหว แต่ยังคงปฏิเสธ ท่านอ๋องยืนมองด้วยสายตาเย็นชา หิมะที่ตกเหมือนกดดันหัวใจคนผิด เมื่อพยานปรากฏ ความจริงไม่อาจปิดบังได้อีก เซี่ยอิงทรุดลงคุกเข่าบนหิมะ น้ำตาหยดลงเปื้อนสีขาว เซี่ยหลันมองน้องสาวด้วยความเศร้าไม่ใช่ความแค้น หิมะเย็นเฉียบ แต่ใจนางกลับสงบนิ่ง โทษถูกตัดสิน เซี่ยอิงถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวง วันเดินทางหิมะตกเบาๆ เซี่ยหลันมาส่งด้วยตนเอง นางเพียงกล่าวให้รักษาชีวิต น้องสาวก้มหน้า น้ำตาหล่นลงบนหิมะเป็นครั้งสุดท้าย พิธีแต่งงานจัดขึ้นท่ามกลางหิมะโปรย เซี่ยหลันในชุดแดงงดงาม ท่านอ๋องเย่หลินยืนเคียงข้างอย่างมั่นคง เสียงสาบานดังท่ามกลางความหนาว หิมะในวันนั้นราวกับคำอวยพรจากฟ้า คืนเข้าหอ เงาหิมะสะท้อนบนหน้าต่าง ท่านอ๋องสัญญาจะปกป้องนางจากทุกสิ่ง เซี่ยหลันยิ้มทั้งน้ำตา ความเจ็บปวดในอดีตค่อยๆ จางหาย เหลือเพียงความอบอุ่นในหัวใจ ชีวิตในวังเริ่มต้นท่ามกลางฤดูหนาว เซี่ยหลันเรียนรู้กฎระเบียบอย่างสงบ หิมะตกทุกเช้า นางใช้ความอ่อนโยนจัดการเรื่องในวัง เสียงชื่นชมเริ่มดังขึ้นอย่างเงียบๆ ข่าวจากแดนไกลมาถึง เซี่ยอิงล้มป่วยในเมืองชายแดน หิมะที่นั่นหนักหนากว่า เซี่ยหลันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนขออนุญาตส่งหมอไปช่วย ความเมตตาเหนือความแค้น ท่านอ๋องเห็นการตัดสินใจนั้น ยิ่งเคารพภรรยา หิมะตกยามค่ำ เขาห่มผ้าให้นางอย่างอ่อนโยน ความรักไม่ต้องเอ่ยคำมากมาย ในวังมีผู้คิดร้าย เซี่ยหลันถูกทดสอบอีกครั้ง นางยืนหยัดด้วยปัญญา หิมะที่ตกหนักในวันนั้นกลับยิ่งขับความมั่นคงในใจนาง แผนร้ายถูกเปิดโปง ผู้คิดร้ายพ่ายแพ้ต่อความสุขุม ท่านอ๋องประกาศยกย่องชายา หิมะโปรยราวกับปรบมือให้ความถูกต้อง ข่าวดีจากชายแดน เซี่ยอิงรอดชีวิต นางเริ่มสำนึกผิด หิมะที่เคยเย็นชากลับเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีต หลายปีผ่านไป หิมะยังตกเช่นเดิม เซี่ยหลันกลายเป็นที่พึ่งของผู้คน นางไม่ลืมความเจ็บปวด แต่เลือกเก็บเป็นบทเรียน ท่านอ๋องพานางเดินชมลานวังยามหิมะตก ทั้งสองพูดถึงอดีตอย่างสงบ ไม่มีความเสียใจ เหลือเพียงความเข้าใจ จดหมายจากเซี่ยอิงมาถึง เต็มไปด้วยคำขอโทษ เซี่ยหลันอ่านท่ามกลางหิมะเบาๆ ใจเธออ่อนลงอย่างแท้จริง เซี่ยหลันขออภัยโทษให้น้องสาวบางส่วน ท่านอ๋องเห็นด้วย หิมะในวันนั้นขาวสะอาดราวกับการเริ่มต้นใหม่ ฤดูหนาวปีถัดมา เซี่ยอิงได้รับอนุญาตกลับมาอย่างสามัญ หิมะตกในวันที่สองพี่น้องพบกันอีกครั้ง ไม่มีคำพูดมากมาย มีแต่น้ำตา ความสัมพันธ์ค่อยๆ เยียวยา แม้ไม่เหมือนเดิมแต่จริงใจ หิมะกลายเป็นพยานของการให้อภัย เซี่ยหลันมองย้อนชีวิตที่ผ่านมา จากจวนเล็กสู่ตำแหน่งสูงสุด หิมะที่เคยหนาวกลับให้ความแข็งแกร่ง คืนหนึ่งหิมะตกหนัก ท่านอ๋องจับมือนางแน่น บอกว่าชะตาที่ผ่านมาคุ้มค่า เพราะมีนางเคียงข้าง หิมะโปรยในเช้าวันใหม่ เซี่ยหลันยืนมองลานวังด้วยรอยยิ้ม ความริษยา ความเจ็บปวดและความสูญเสียกลายเป็นอดีต หิมะยังขาวเหมือนเดิม แต่หัวใจผู้คนอบอุ่นกว่าที่เคย